สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ในช่วงปลายปีนะคะ ก็จะมีซีรีส์อยู่สองเรื่องที่แบบประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ที่ผ่านมาในเดือนพฤศจิกายนก็คือดารารักนิรันดร์ค่ะ ก็ส่งผลให้คุณติงวี่ซีเองก็มีการจราจรหนาแน่นนะคะ มีผู้ติดตามบนเวยป๋อเพิ่มขึ้นทะลุมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาเดือนธันวาคมนะคะ ตามมาด้วยคุณหลี่อินลุยนะคะจากบทของซ่งโม่ในบุปผาเหนือลิขิตนั่นเองการจราจรกำลังวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ คือมียอดผู้ติดตามเยอะมากๆเลยละค่ะสำหรับนะคะผู้กำกับนะคะคุณเจิ้ง ชิงเจี๋ยเองเนี่ยก็เป็นผู้กำกับจากเรื่องบุปผาเหนือลิขิตนะคะ พื้นฐานเขาแน่นมากๆในเรื่องของมินิซีรีส์ค่ะ ทีนี้พอมาถ่ายทำเรื่องยาวนะคะ เรื่องนี้เรื่องไอเนี่ยไอบุปผาเหนือลิขิตนะคะ เขาก็ได้แสดงเทคนิคการถ่ายภาพการยิงเรื่องการ spot อะไรทุกอย่างไฮไลท์ทุกอย่างออกมาได้อย่างดีสวยงามมากเลยนะคะ ก็ทำให้โอ้ทุกอย่างดีไปหมดเลยสำหรับเรื่องนี้ <laughs> คำชมล้นหลามเลยค่ะ แล้วก็ส่งผลให้พระเอกของเรื่องอย่างคุณหลี่อินลุยนั้นก็ติดลมบนไปเลยนะคะ ทีนี้ค่ะในเรื่อง The Legend of สู่เฉียวนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็ปกติแล้วในซีซั่นที่หนึ่งนำแสดงโดยคุณหลินเกิงซินแล้วก็คุณเจ้าลี่อินนั่นเองค่ะ ก็ส่งผลให้ในตอนนั้นก็เป็นคู่ขวัญเลยนะคะ เป็นละครฮิตในปีที่ on air เลย แล้วหลังจากนั้นก็มาคู่กันอีกในเรื่องของปัตตภีไร้พ่ายสำหรับทั้งคู่นะคะ เพราะว่าเหมือนกับในเรื่อง <laughs> ในเรื่องซีซั่นที่หนึ่งอ่ะจอมนางจรชนหน่วยสิบเอ็ดนั้นนะคะ บทของพระเอกนะคะ จูเก๋อเวียเนี่ยก็จมลงไปใต้ท้องทะเลสาบยังไม่ได้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งของคู่ขวัญนั่นเองในเรื่องปัตตภีไร้พ่าย แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ พัดโบกพัดโบกค่ะก็ส่งผลให้ท่านมหาเทพนะคะ กับเมียท่านมหาเทพก็ได้โอ้โหเรตติ้งทะลุนะคะ แล้วก็ความนิยมก็ทะลุทะลวงขึ้นไปเลยนะคะ ทีนี้แน่นอนว่ามาค่ะซีซั่นที่สองนะคะ หลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องราวมามากมายนะคะ เพราะว่านวนิยายต้นฉบับเรื่องนี้ก็ท่านผู้แต่งก็โดน sue เข้าไปโดนฟ้องนะคะ ฟ้องร้องแล้วก็แพ้ด้วยนะ ก็เรายังไม่รู้เลยนะคะ ว่าบทละครจะออกมาแบบไหน อาจจะได้เรื่องใหม่ก็ได้นะ อาจจะไม่เหมือนในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทางศาลของในประเทศจีนนั้นจะเขียนคำพิพากษาออกมาว่าอย่างไรบ้าง แต่ที่รู้ๆก็คือท่านผู้แต่งนะคะ แพ้ค่ะ แพ้ก็คือแพ้ท่านผู้แต่งจากเรื่อง ไข่มุกเคียงบัลลังก์นะคะ ถ้าเพื่อนๆจำเวอร์ชันซีรีส์ได้ก็ที่คุณเฉินเหวยถิงแสดงคู่กับคุณหยางมี่เนาะก็คือทางศาลก็ตัดสินนะคะว่าท่านผู้แต่งเรื่อง Princess Agent เนี่ยไปก๊อปปี้งานนะคะจากทางด้านของไข่มุกเคียงบัลลังก์มานั่นเองนะคะก็โดนปรับไปด้วยแล้วก็ได้รับโทษไปนะคะก็ต้องมารอดูว่าบทละครนั้นจะยังเข้มข้นเหมือนในนิยายหรือเปล่านะคะในนิยายก็สนุกมากเลยนะเพื่อนๆตอนนี้แอดวานก็เล่าจะจบแล้วนะไฮไลท์สนุกมากเพื่อนๆไปฟังกันได้นะคะที่ช่องลำนำรักนักเขียนนะคะมีเวลาก็เข้าไปฟังกันค่ะเอาละค่ะสำหรับซีซั่นที่สองได้คุณหลี่อินลุยนะคะมาเป็นจูเก๋อเยี่ยพระเอกของพวกเรานั่นเองแล้วก็ยังได้น้องที่เคยแสดงนะคะเป็นวัยเด็กของคุณเจ้าลี่อิงจากเรื่องเดียวกันนะคะก็คือเรื่อง Princess Agent นี่แหละมาแสดงเป็นนางเอกตอนโตอีกด้วยนะคะนางเอกในเรื่องจริงๆแล้วชื่อตัวละครคือซิงเอ๋อนะเพื่อนๆแต่ทีนี้ทำไมถึงมีชื่อว่าเอ่อฉู่เฉียวฉู่เฉียวเป็นชื่อของนางเอกในโลกปัจจุบันค่ะเป็นสายลับเนาะก่อนที่จะเดินทางมาในโลกจีนโบราณนะคะนั่นก็คือชื่อชื่อของเธอเธอก็เลยเอาชื่อนี้มาให้คนอื่นๆเรียกด้วยในในยุคโบราณนะคะ <laughs> ก็คงจะเข้าใจกันนะคะเดี๋ยวหลายท่านจะงงว่าเอ๊ะทำไมล่ะก็เราก็ได้ยินอยู่ว่าพระเอกก็เรียกตั้งชื่อให้นางเอกว่าซิงเอ๋อซิงเอ๋อแล้วทำไมต้องไปเรียกนางเอกว่า ฉู่เฉียวอะไรเงี้ยนะคะเอาละสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะในตอนเอ่อมีข่าวว่าจะถ่ายทำก็ทุกคนก็ดีใจทีนี้พอประกาศชื่อออกมาก็มีดราม่าเล็กน้อยประมาณบางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่หลินเกิงซินไม่ใช่นักแสดงชุดเก่าไม่ใช่เจ้าลี่อิงฉันไม่ดูหรอกอะไรก็ว่าไปนะคะก็เออก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นกับเหล่าบรรดาแฟนซีรีส์จีนในเมืองไทยเนาะพวกเราต้องดูองค์ประกอบด้วยนะคะคุณหลินเกิงซินนั้นเขาก็ระดับไหนแล้วคุณเจ้าลี่อิงก็โน่นแล้วเขาคงไม่มาเล่นในแนวไอดอลแล้วเพื่อนๆคือซีรีส์ในเรื่องนี้มันถูกจัดให้เป็นแนวไอดอลนั่นเองค่ะก็ก็เขาเขามองไปตรงอื่นแล้วด้วยวัยด้วยอะไรด้วยนะคะคุณเจ้าลี่อิงก็เล่นในบทของนักธุรกิจแล้วเล่นในบทของแรงบันดาลใจมากยิ่งขึ้นนะคะบทที่มันดูคือมันดูมีสาระมากกว่าเรื่องนี้นั่นเองเอาง่ายๆค่ะเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ให้คนรุ่นใหม่นะคะเขาได้แสดงกันไปนั่นก็คือได้คุณหลี่อินลุยนะคะอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะแล้วก็น้องเอ่อหวงหยางเตี้ยนเถียนของพวกเรานะคะอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นก็มาแสดงเรื่องนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยตอนนี้น้องเองนะคะน้องเอ่อเตี้ยนเถียนเองก็โดนโดนมีกลุ่มเฮตตี้เอ่อ hater ขึ้นมาบ้างแล้วเหมือนกันเนาะเอารูปของน้องเขามาแต่งให้แบบมันน่าเกลียดน่าเกลียดอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปโพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะบางทีก็บอกว่าน้องเขาดำดำอะไรประมาณนี้ดำตรงไหนก่อนใจเย็น <laughs> ก็อย่างบอกอย่างที่บอกนะคะมันเป็นพวกกลุ่มแบบ hater อะไรเงี้ยก็ต้องเข้าใจพวก anti มันก็ต้องทำในสิ่งที่ anti ความดีงามของของน้องเขานะคะก็อย่าเพิ่งมาสกัดดาวรุ่งอะไรในตอนนี้เลยน้องเขาเพิ่งจะมาเองนะคะแล้วก็ได้เล่นมินิซีรีส์ชิมลางมาเรื่อยๆแล้วก็ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆนะน้องเขาก็น่ารักดีนะคะยิ่งโตก็ยิ่งสวยค่ะแล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะที่จะเป็นอาชูของพวกเราเนี่ยในซีซั่นที่สองของ Princess Agent เนี่ยน้องเขาก็เข้าเขาเรียกว่าเข้าคอร์สนะคะเป็นการเอ่อ train อย่างหนักเลยกับฉากบู๊นะคะเพราะว่าน้องเขาต้องนำทัพค่ะครึ่งที่สองเนี่ยนะคะบอกเลยเปิดเรื่องมานางเอกของเรานำทัพตลอดเลยนะ <laughs> ออกรบออกรบออกรบตลอดเลยนะคะต้องผ่านครึ่งเรื่องของซีซั่นที่สองไปก่อนนางเอกของพวกเราถึงจะแบบถอนตัวจากการที่เป็นเป็นแม่ทัพโดยไม่จำเป็นเอาง่ายๆค่ะเพราะว่าพระเอกเองก็เจอนางเอกแล้วก็จะเอานางเอกแต่งงานให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะสร้างชีวิตครอบครัว <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะได้รับการปกป้องจากพระเอกซะส่วนใหญ่นะคะแล้วนางเอกยกทัพไปไหนเนี่ยทัพพระเอกเองเนี่ยก็คือตามไปด้วยตลอดจะไปป้องกัน ว่าที่เมียเอาง่ายๆจากนั้นก็ในในส่วนของนิยายเองนะคะก็มีแต่งงานกันแล้วก็มีลูกด้วยนะคะก็อย่างที่บอกน่ารักมากค่ะลูกคนแรกเป็นลูกชายนะคะแย่งแม่กันใหญ่เลยค่ะทั้งจูเก๋อยั่วก็แย่งเมียนะคะส่วนลูกชายก็แย่งแม่นะคะก็ถือได้ว่าต้องรอลูกหลับหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ค่อยมาสวีทหวานแหววอะไรกันนะคะเป็นเรื่องราว part น่ารักน่ารักนะคะส่วนเหยียนชินเองนั้นเขาเลือกความแค้นค่ะเลือกแก้แค้นนะคะแล้วก็เลือกอำนาจนั่นเองทำให้เขาสูญเสียผู้หญิงอันเป็นที่รักนะคะเขายอมยอมที่จะตัดใจจากอาชูแต่เขาก็ไม่เคยตัดใจได้เลยนะเขาก็รักผู้หญิงอยู่คนเดียวทั้งชีวิตนะคะก็เป็นสิ่งที่ต้องที่ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายเอาง่ายๆค่ะสิ่งที่เลือกก็มีราคาที่ต้องจ่ายส่วนผู้ชายอีกคนหนึ่งคือพระเอกของพวกเรานั้นเขาไม่เอาค่ะเขาไม่เป็นจักรพรรดิเขาเลือกความรักนะคะเขาก็ไปอยู่ดินแดนใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาชื่อว่าชิงไห่เนาะก็เป็นดินแดนที่ไม่มีทาสไม่มีอะไรอยู่กันแบบมีมิตรไมตรีอะไรเงี้ยอยู่กันแบบมีความสุขเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็ในนิยายเองนะคะจบดี happy โคตรๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันสำหรับเวอร์ชันซีรีส์ค่ะส่วนคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มีนะคะหลังจากเปิดตัวเปิดกล้องแล้วสำหรับซีซั่นที่สองเนี่ยก็เรื่องเดิมๆนี่แหละก็คืออุ้ยนักแสดงไม่ใช่ชุดเดิมฉันไม่ดูหรอกบาบาบาอะไรไปนะคะโอ้ยนะคะไม่ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้เพราะเราต้องรู้จักคำว่าโลกมันก็หมุนไปเรื่อยๆเนาะวัฏจักรเนาะขึ้นลูกใหม่ขึ้นลูกเก่าคือคนแบบที่เคยเล่นแล้วเนี่ยเขาก็ไปอีก step หนึ่งของชีวิตแล้วนะคะรางวงรางวัลเขาก็ได้เยอะแล้วนะคะอายุเขาก็ก็มีคือเขาเรียกว่ามันมีความภูมิฐานมันมีความเลือกงานได้ได้มากกว่าในตอนที่พวกเขาเป็นเด็กๆนะคะก็ไม่ได้เลือกในบทที่เป็นไอดอลอะไรแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องเข้าใจคุณหลิงเกิงซินเข้าใจคุณเจ้าลี่อิงด้วยนะคะถามว่ามีการติดต่อไปไหมแน่นอนต้องมีการติดต่อไปนะคะแต่ว่า ก็อย่างที่พวกเรารู้ข่าวกันมานานแล้วนะคะ คุณเจ้าลี่อิงก็บอกแล้วว่าไม่ไม่แสดงในซีซั่นที่สองแน่นอนค่ะ ส่วนคุณหลินเกิงซินนั้นน่ารักกว่านะคะ ก็คือแล้วแต่ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คุณเจ้าลี่อิงเลย ถ้าเจ้าลี่อิงแสดงเขาก็แสดงค่ะ โอ้ ไม่รู้จะว่าอย่างไรเลยนะคะสำหรับเฮียเกิงซินของพวกเรานะคะ น่ารักโคตรๆค่ะอ่าละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านก็เตรียมรอชมผลงานก็ให้โอกาสน้องๆเนาะ น้องๆเขาก็ต้องเจริญเติบโตด้วยเช่นเดียวกัน พวกเราก็ดูซีรีส์ ดูสบายๆอยู่หน้าจอรอเขาถ่ายทำนะคะ เราก็ยังไม่ต้องไปบ่นอะไรมากนะคะ ดาราก็อย่างนี้แหละ พวกเราก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไร มีวงจรชีวิตของพวกเราเลยเปลี่ยนไปใช่ไหม บางคนก็จากที่เราเคยดูมาตั้งแต่เป็นมัธยม เราเรียนมัธยม เราขึ้นมหาวิทยาลัย คือเราก็ยังเปลี่ยนไปเลย แล้วก็บางคน บางคนนี่ก็แต่งงานแล้วก็ยังดูซีรีส์อยู่ถูกไหม บางคนก็เออปีนี้ก็มีลูกแล้วก็ดูซีรีส์อยู่ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องให้ดาราเขาหมุน <laughs> สับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ รุ่นใหม่ๆบ้างนะคะ ที่จะมาแสดงซีรีส์ในในแนวนี้ให้พวกเราดูนะคะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ